บรรยากาศ
สติกาธัมมาหิเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตระปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุป
งานบุญ ที่ เป็นสังฆทานพิเศษ การถวายสังฆทานในพุทธศาสนาพระเจ้าก็ตรัสว่า เป็นบุญกุศลมากกว่า ถวายเป็นปาฏิบุคลิกทานคือเฉพาะเจาะจง ภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งขึ้นไป การถวายสังฆทานเป็นการถวายท่ามกลางสงฆ์ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเพศใด ไม่ว่าวัตถุทานนั้นๆจะเป็นข้าวปลาอาหาร หรือเครื่องอุปโภคบริโภคอื่น ที่ทายกผู้มีศรัทธานำมาถวายท่ามกลางสงฆ์ เราก็มักจะกล่าวเป็นการถวายสังฆทาน สังฆทานเป็นงานบุญยิ่งใหญ่เพราะว่าผู้ถวายทานมีจิตใจกว้างขวางไม่คับแคบ ไม่ยึดติด คือเมื่อถวายก็ ถวายท่ามกลางสงฆ์ ทีนี้การถวายสังฆทาน พระสงฆ์ที่รับแล้วก็ถือว่าเป็นของกลาง ยังใช้สอยไม่ได้ ถ้าเป็นภัตตาหารก็ยังฉันหรือบริโภคไม่ได้ ก็ต้องสวดอปโลก คือสวดแจกสวดแบ่งภัตตาหาร ตามวินัยที่เขาทำวินัยกรรม โดยข้อความว่าเอโสปฐมภาโค ส่วนนั้นส่วนที่หนึ่ง ขอถวายเป็นของพระเถระที่เป็นประธาน อวเสสาภาคา ส่วนที่นอกเหนือจากนั้นทั้งหมด อัมหากังปาปูนันติก็จะเป็นของ พวกเราคณะสงฆ์ภิกษุสามเณร ภิกขุจะสามเณราจะมหาทาจะ ภิกษุทั้งหลายสามเณรทั้งหลายตลอดจนฆราวาสญาติโยมทั่วไป จะบริโภคใช้สอยได้อย่างสบายมีความสุข ยถาสุขังปริภุญชันตุโดยคือคำสวด แบ่งภัตตาหาร ในสังฆทาน เพราะถ้าเป็นการถวายสังฆทานของกลางก็ถือว่าเป็นของสงฆ์ ทีนี้กฐินทานเป็นมหาสังฆทาน ใช้คำนี้นำหน้าเพราะว่า เมื่อทายกถือการ ถวาย องค์กฐินหรือกองกฐิน บริวารกฐินแล้วก็ไม่เจาะจงว่าให้ภิกษุสงฆ์รูปใด ไปไว้ท่ามกลางสงฆ์ พระสงฆ์ที่ประชุมกัน ท่านจึงต้องสวดอปโลกคือแบ่งแจก แต่ว่าการสวดอปโลกแบ่งแจกกฐินจะมีตั้งสี่รูป รูปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สังฆทานทั่วไปเรารูปเดียวก็เสร็จ แต่กฐินทานต้องสี่ สี่รูปเพราะว่ารูปที่หนึ่งก็จะพรรณนาความว่า ผ้ากฐินเกิดขึ้นแล้วท่ามกลางสงฆ์ คณะสงฆ์เมื่อรับกฐิน กรานกฐินตามพุทธานุญาตก็จะได้อานิสงส์ อานิสงส์ตามพระวินัยที่พระเจ้าประทานให้ รูปที่หนึ่งท่านสวดท่านก็จะ จบหรือทิ้งท้ายด้วยคำว่า อากัง คติโยโค อุทาโหอากังคติ คือคณะสงฆ์มีความหวังตั้งใจจะรับผ้ากฐินไปกรานไป ตัดเย็บตามพุทธานุญาตหรือไม่เพื่ออานิสงส์ รูปที่หนึ่งสวดจบคณะสงฆ์ก็จะ กล่าวพร้อมกันว่าอากังขามะพันเต คือคณะสงฆ์มีความหวังอย่างนั้นอยู่ ทีนี้องค์ที่สองรูปที่สองก็จะสวด แต่เป็นการสวดบรรยาย คุณสมบัติของพระที่ ควรจะครอง กฐินที่ทายกนำมาถวายนี้ คือเป็นพระเถระผู้ใหญ่ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ทางพระวินัยที่จะทำอุปกิจอุปกรณ์ได้สำเร็จเกี่ยวกับผ้า เช่นการตัดเย็บย้อม ผ้า ให้สำเร็จในวันนั้น องค์ที่ รูปที่สองแล้วสวดเสร็จท่านก็จะทิ้งท้ายคำว่า สมัตโทภวิสติท่านผู้ใดที่มีความสามารถ คณะสงฆ์ก็นิ่งไม่ได้พูดอะไร เพราะว่ายังไม่ได้ชัดเจน ทีนี้รูปที่สามท่านก็จะสวดขึ้นบอกว่า ในพวกเราเนี่ยอิทาเมสุในคณะเราที่นั่งรับอยู่เนี่ย ข้าพเจ้าเห็นท่านผู้นี้ก็ระบุชื่อคือนามฉายาไป เป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกอย่าง สามารถที่จะทำ อุปกิจอุปกรณ์ให้สำเร็จได้ในวันนี้ คณะสงฆ์ก็จะได้กรานกฐินได้ถูกต้องตามพระวินัย ที่ประชุมเห็นด้วยหรือไม่หรือจะตีความภาวะ คือหมายความว่ามีความเห็นชอบใจด้วยหรือไม่ รูปที่สามสวดจบคณะสงฆ์ก็จะ ตอบพร้อมกันว่ารุจติพันเตคือเห็นชอบด้วย รูปที่สี่สุดท้ายก็ยังสวดสรุปใจความทั้งหมด แล้วก็ เป็นคำ สรุปบอกว่า ถวายแก่ท่านผู้นี้คณะสงฆ์มีมติอย่างนี้ กัมมสันนิทานังกโรตุ กฐินทาน ก็จะสำเร็จด้วยดี คณะสงฆ์ก็จะตอบพร้อมกันว่าสาธุพันเต สำเร็จเห็นด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีพระสงฆ์อีกสองรูปมาสวดญัตตินะ คือสวดให้ผ้ากฐินนะสวดจบก็จะมอบถวาย ให้กับพระที่ท่านได้รับ เป็นผู้ครองกฐินแล้วก็ไป ครองผ้ากฐินแล้วก็ ทำพิธีตัดเย็บตัดย้อมกันนั้นเสร็จ ส่วนของพิธีกรรมก็ให้พรญาติโยมไป แล้วก็ ญาติโยมมีบริวารแล้วก็ถวาย ไม่ว่าจะเป็น เสื่อสาดอาสนะหรือบริวารอื่นๆนะ ถวายได้เครื่องอุปโภคใช้สอยถวายได้ทั้งหมด ในโบราณยังมีโต๊ะเก้าอี้ตู้เตียงอะไรก็ถวายเป็นบริวารกฐินได้ เขียนชื่อเป็นอนุสรณ์กฐินในปีนั้นๆได้ ทีนี้สิ่งสำคัญบริวารอย่างหนึ่งที่มา แต่ว่ามาใหม่หรือมาเก่าก็ ไม่ชัดเจนหรอกคือ กัปปิยภัณฑ์หรือ จตุปัจจัยหรือเงินนั่นแหละ ก็จะมาเป็นบริวารกฐินเหมือนกันนะ มีจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธา แต่เราเห็นปัจจุบันนะจะมองว่า ตรงนี้แหละ สำคัญกว่า เพราะว่าเมื่อไปทอดกฐินก็จะมักถามว่า ปัจจัยเท่าไหร่ ไม่ได้ถามว่าผ้ากฐินสวยไหม หรืออะไรอื่นก็ไม่ได้ จริงๆตรงนี้ก็ถือว่าถูกต้องเหมือนกัน เพราะว่าบริวารกฐินนั้นไม่จำกัด ของควรแก่สมณบริโภค เพราะว่าปัจจัยเหล่านั้นเมื่อถวายไป นะก็มีเงื่อนไขว่าถวาย จตุปัจจัย อันสมควรแก่สมณบริโภคคือต้องการอะไรก็เรียกจากไวยาวัจกร เพราะว่าบางที ถวายวัตถุอื่นไป โต๊ะเก้าอี้ ตู้เตียงมากมาย ก็ใช้ไม่หวาดไม่ไหวทางวัดก็ไม่ไม่ได้เห็นความสำคัญ แต่ถ้าถวายเป็นปัจจัยเนี่ยก็เรียกว่ามัน เปลี่ยนไปได้หลายอย่าง ก็ถือว่าถูกต้องนะ แต่ไม่ได้มีความ คิดว่าจะ ชี้ประเด็นว่าให้เอามามากๆหรอกแล้วแต่ศรัทธากี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นก็แล้วแต่ศรัทธาเพราะว่าตัวศรัทธาสำคัญ นะศรัทธาสาธุปฏิทิตาเนี่ย มีศรัทธาตั้งมั่นแล้วก็ จะ สำเร็จเป็นบุญกุศล ทีนี้ประวัติของงานบุญกฐินเนี่ย มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล สมัยที่พระเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ประวัติก็มีว่าภิกษุชาวเมืองปาฐาสากิตรูป เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า ก่อนจะเข้าพรรษาก็มาเฝ้า เดินมาจากเมืองปาฐานะ จะมาเฝ้าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่สาวัตถีนะ พอมาถึงเมืองสาเกตเท่านั้นแหละ เข้าพรรษา ถึงวันเข้าพรรษาแล้วต่ออีกไม่ได้มันไกล สาเกตห่างจากสาวัตถี หกโยชน์ คำว่าโยชน์นี่จริงๆคนไทยก็คุ้นเคยเนาะ เพราะเรามักจะพูดกันว่าโอ้ยไกลตั้งหลายโยชน์เนี่ย ทีนี้หกโยชน์นี่ไกลขนาดไหนจากสาเกตไปถึงสาวัตถีอ่ะ ก็มา แตกเป็นมาตราระยะทางของไทย หนึ่งโยชน์มีสิบหกกิโล หนึ่งโยชน์มีสิบหกกิโล หกโยชน์ก็เก้าสิบหกเข้าไปนะ โอ้ เกือบร้อยแน่ จะเดินทางต่อไปทางไหน เพราะว่าสมัยโบราณก็เดินทางด้วยเท้าอ่ะ ไม่มียวดยานพาหนะ ภิกษุสาเกตก็เลยจำเป็นต้องอธิษฐานจำพรรษา กับคณะสงฆ์ในเมืองสาเกตนั้น ทีนี้พอครบสามเดือนถ้วนไตรมาสละ พอวรณาออกพรรษาแล้วก็รีบเดินทางมาเลย มาเฝ้าพระเจ้าก็อยู่ ในใกล้สาเกตสาวัตถีตั้งใจมาแล้ว ขณะที่เดินทางออกมานี่ เดือนที่สี่เป็นเดือนท้ายฤดูฝนนะ เพราะว่าฤดูมันก็มีสี่เดือน หนาวร้อนฝนเดือนละสี่ สี่สามก็เป็นสิบสอง เดือนที่สี่เป็นเดือนท้ายฤดูฝน ถึงแม้ว่าฝนฟ้าจะซาลงไปมากแล้ว แต่น้ำเหนือก็ยังไหลบ่า ฝนฟ้าก็ตกบ้างประปราย การเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกหรอก ภิกษุเหล่านั้นเดินทางมาผ้าผ่อนก็เปียกละ เปื้อนโคลนตมมั่ง มาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ มี ปฏิสันถารถาม การอยู่จำพรรษาหรือ ความเป็นอยู่ในพรรษา ก็กราบทูลตามเรื่อง แต่เมื่อเมื่อมองเห็นความไม่สะดวก พระองค์ก็ตรัสว่าโอ้ เดือนที่สี่ท้ายฤดูฝนเนี่ย ยังมีฝนฟ้าอยู่นะ น้ำเหนือก็ยังไหลบ่า ก็ให้เป็นเดือน แสวงหาผ้าไตรจีวร เรียกว่าเป็นจีวรกาล ในเดือนที่สี่เนี่ยให้เป็นจีวรกาล การแสวงหาผ้าไตรจีวรผ้ามาผัดเปลี่ยนนะ มาตัดเย็บผัดเปลี่ยนใหม่ในหนึ่งเดือนนี้ ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นทายุกุยกาทราบอย่างนี้ เห็นว่าเดือนที่สี่นะยังเป็นเดือนที่พระจะต้อง แสวงหาผ้าไตรจีวร ผ้ามาเพื่อตัดเป็นจีวรผัดเปลี่ยนจีวรเดิมหนึ่งปีก็ ก็เลยนำมาถวาย นำผ้าเข้ามาถวายกลายเป็นผ้ากฐิน มหาอุบาสิกาคือนางวิสาขาเนี่ยเป็นคนแรกที่ทูลขอว่าจะถวาย ผ้าเพื่อไปตัดเป็นผ้า ไตรจีวรมาเปลี่ยนก็เป็นผ้ากฐิน ที่เรียกว่าผ้ากฐินเพราะว่าเมื่อก่อนภิกษุในครั้งโบราณพุทธกาลท่านไม่ชำนาญในการตัดเย็บนะ ก็ชำนาญในการตัดเย็บอยู่แต่เครื่องมือมันยังไม่ชำนาญ ก็ต้องเอาไม้สะดึงมาขึง คือไม้กฐิน ขึงเป็นไม้สะดึงสำหรับตรึงผ้าแล้วก็ตัดเย็บช่วยกันหลายรูป เพื่อให้ผ้ากฐินนั้นสำเร็จในวันนั้น ตัดเย็บย้อมแห้ง ก็เป็นที่มาของ งานบุญกฐิน เพราะฉะนั้นเมื่อออกพรรษาปวารณาแล้ว ท้ายฤดูฝนหนึ่งเดือนจึงเป็นฤดูถวายผ้า เป็นผ้ากฐิน กฐินทานก็เป็นงานบุญพิเศษกลางๆ เป็นมหาสังฆทานด้วย เป็นกาลทานด้วย ชาวพุทธทั้งหลายก็ พอใจที่จะ มาร่วมงานบุญกฐิน บางตระกูลครอบครัวมีความพร้อมก็เป็นเจ้าภาพหลัก แล้วก็มี พี่น้องหรือ ญาติโยมภูมิวัดต่างๆมาร่วม นะ มาร่วมตามศรัทธาบริจาค ก็เรียกว่าเป็นงานบุญ สามัคคี วิปัสสนามนาตัสสะ ตามบาลีที่ยกขึ้นมา วิปุลาโหติทักขินา ผู้ที่มีความเลื่อมใส มาร่วมอนุโมทนา บริจาคจตุปัจจัยด้วยช่วยงานกฐิน ก็จะได้บุญกันทั่วหน้า บุญกุศลก็มากมาย ไม่บกพร่องเป็นวิปุลาคือบริบูรณ์ วิปุลาโหติทักขินา การให้ทาน เยตัถะอนุโมทันติ วยาวัจจังกโรติวา ชนเหล่าใด ยินดีอนุโมทนาด้วย หรือช่วยขวนขวายในงานกฐิน เช่นมาช่วยจัดสถานที่ ตั้งโต๊ะเก้าอี้ ประดับตกแต่งอะไรต่างๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน เรามักจะแต่ง ตกแต่งสถานที่ศาลา หรือสถานที่ถวายกฐิน ประดับด้วย เครื่องประดับที่เป็น ผลิตผลจาก ไร่นาเรือกสวนนะคือ ผลไม้ต่างๆกล้วยอ้อยอะไรพวกนี้ ก็เอามาทั้งหมดได้นะมาประดับ ก็เป็นการช่วยขวนขวายก็ได้บุญ นี่คืองานบุญกฐิน ที่รวมเป็นสามัคคี จริงๆแล้วกฐินในเมืองไทย ถ้าจะแยกประเภทใหญ่ๆนะ หาผู้ทานก็ยากนั่นแหละ แต่ว่าแยกออกเป็นกฐินราษฎร์ กฐินของชาวบ้าน กับกฐินหลวง กฐินของพระเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดิน เพราะว่าพระองค์เป็นองค์เอกอัครศาสนุปถัมภก คือผู้อุปถัมภ์พุทธศาสนา พอถึงหน้ากฐินก็จัดผ้ากฐินไปถวาย ทีนี้กฐินหลวงของพระเจ้าอยู่หัวนี่จะมีสามประเภท หนึ่งกฐินต้น สองกฐิน หลวง สามกฐินพระราชทาน กฐินต้นก็คือกฐินที่พระเจ้าแผ่นดิน นำไปถวายวัดแต่ไม่ใช่วัดหลวงนะ ไม่ใช่พระอารามหลวงเป็นวัดราชทั่วไป นะตามพระราชอัธยาศัยนี่เรียกว่าเป็นกฐินต้น อย่างเช่นสมัยก่อนประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เนาะ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็นำผ้ากฐิน ไปถวายหลวงปู่ศรีมหาวีโรที่วัดประชาคมวนารามจังหวัดร้อยเอ็ด วัดเป็นวัดราช พระเจ้าอยู่หัวไปถวายก็เป็นกฐินต้น กฐินที่สองก็คือกฐินหลวงที่พระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินเสด็จไปถวายยังพระอารามหลวง ปัจจุบันจะมีสิบหก พระอาราม ในกรุงเทพสิบสองหรือสิบสาม แล้วก็มีต่างจังหวัดเช่นอยุธยาวัดนิเวศธรรมประวัติวัดสุวรรณดารารามพิษณุโลกวัด พระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระพุทธชินราชหรือวัดพระพุทธบาทที่สระบุรี นี่เป็นกฐิน หลวงที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปถวายด้วยพระองค์ แต่ถ้ามีพระราช ภารกิจมากมายก็จะมอบผู้แทน พระบรมวงศานุวงศ์ หรือองคมนตรีไปก็เป็นในนามกฐินหลวง ทีนี้กฐินที่สามกฐินหลวงประเภทที่สามคือกฐินพระราชทาน นั่นก็คือกฐินที่พระราชทานให้ ครอบครัวตระกูลบริษัทห้างร้านสถาบัน กระทรวงทบวงกรมหน่วยราชการ นำมาถวายพระอารามหลวงทั่วประเทศซึ่งปัจจุบันก็มีสามร้อยกว่า เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ก็นำมาถวายเป็นกฐินพระราชทาน ก็ก็จะมีอยู่ลักษณะนี้ เป็นกฐินต้นกฐินหลวงแล้วก็กฐินพระราชทาน ก็เป็นงานบุญกฐินของ ฝ่าย พระเจ้าแผ่นดิน ส่วนกฐินราษฎรทั่วไปก็เป็นกฐินหลักก็ได้กฐินสามัคคีก็ได้ก็จะทอดถวายวัดต่างๆเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ในรอบปี ก็มี เอ่อ เงื่อนไขในเวลาจำกัดดังกล่าว แล้วก็เป็นทานอันยิ่งใหญ่ที่เป็นมหาสังฆทาน เราก็เลย มีความตั้งใจเลื่อมใส จะทอดถวายกฐิน ในรอบปี ได้ทำบุญยิ่งใหญ่ ที่เราต้องทำบุญชาวพุทธมีความศรัทธาเชื่อมั่น ตามคำสอนของพระเจ้าอย่างนี้ เราเกิดมาจากบุญ ก็หมายความว่าเรามา จากบุญเป็นต้นทุน จึงได้มาเกิดนะ บุญมากมายถึงได้มาเกิดเป็นคน กิจโฉมนุสสปฏิลาโภพระเจ้าตรัสไว้ การได้มาเกิดเป็นมนุษย์สุดแสนจะยาก ก็ได้มาด้วยบุญนะ บุญมากมายมหาศาลเพียงพอก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อ่ะเป็นคนอ่ะ ถ้าบุญน้อยนิดหน่อยก็ได้มาเกิด แต่ไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็เกิดในกำเนิดอื่น เช่น กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือต่ำลงไปอีกเลย อบายภูมิ เปตวิสัย อสุรกาย หรือนรกเหว ก็มาเกิด อันนี้คำสอนของพระเจ้าสอนอย่างนี้ว่าตายแล้วเกิด หมายความว่าตายแล้วเกิดแน่นอน แต่จะเกิดเป็นอะไร ทำไมถึงต้องเกิด เพราะว่ายังไม่หมดกิเลสไง อยู่ในวัฏสงสาร สังสารวัฏ พอตายไปแล้วต้องกลับมาเกิด แต่จะเกิดเป็นอะไร ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ กลับมาในภูมิเดิม ก็หมายความว่ามีบุญ เพราะฉะนั้นเราต้องทำบุญเนี่ย บุญเก่าที่ทำไว้มากมายแค่ไหนไม่ทราบละ แต่เพียงพอต่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์ละ เราก็เลยทำเพิ่มเติมขณะนี้ในชีวิตทำให้มากเลย เพียงพอต่อการได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก เพราะต้องกลับมาเกิด ทีนี้ บุญกุศลเนี่ยถ้าจะพูดกันง่ายๆ พระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงมนุษยธรรม คือธรรมะที่ทำให้เกิดได้มาเป็นมนุษย์ คือศีลห้านั่นแหละ ศีลห้าข้อบริสุทธิ์แล้วก็หวังได้เลย <laughs> ได้มาเกิดในกำเนิดของมนุษยภูมิอีก หรือพัฒนาขึ้นไปสู่ตระกูล สูงขึ้นไปเรื่อยๆ สู่อบาย หรือถ้าหากว่า พัฒนาได้ในมนุษยภูมิเนี่ย ก็ไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาได้ตามชั้นต่างๆ ก็ด้วยอำนาจของบุญ เราเชื่อในบุญกุศลเราก็เลยมาเกิด มาทำบุญนะ เพราะว่าตายแล้วเกิดเนี่ยเป็นคำสอนที่ชัดเจน มิฉะนั้นเราจะหลงผิดนะ โอ้ยตายแล้วก็บ่เกิดหรอกสร้างหัวมันไม่ใช่ ตายก็ต้องเกิด แต่จะเกิดเป็นอะไร ตรงนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ประมาทเห็นคุณค่าของการได้เกิดมาเนี่ย เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย โอ้ยพยายามทำความดี ไม่หลงผิดอยู่ในอบาย ถ้าคิดได้อย่างนี้ทั้งหมดชาวพุทธไม่มีคุกตารางใส่หรอก เพราะอะไร เพราะคนกลัว กลัวที่จะเข้าคุกตารางในโลกก็เข้าคุกตารางละ ถ้ากรรมลำบากแล้ว พอตายไปแล้วยังจะไปตก ในภพภูมิที่ไม่ดีอีกแล้ว เขาก็ไม่กล้า นี่เป็นคำสอนของพระเจ้านะ ถามว่าตายแล้วเกิดทั้งหมดไหม ก็มีคำตอบว่าไม่ทั้งหมดหรอก มีบางหมู่บางเหล่าตายไม่เกิด คือใคร พระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นตายไม่เกิดนะ เอาทำไมไม่เกิดล่ะ ท่านตายไปท่านนิพพานไง หรือถ้าเป็นพระเจ้าก็ปรินิพพานไง ไปสู่นิพพานละ คือความ ดับทุกข์ สิ้นกิเลสไม่เกิด นิพพานังปรมังสุขังนะภพภูมิ ที่เป็น อมตะไม่เกิด แต่ไม่ใช่ศูนย์นะ ไม่ใช่สูญหาย ถึงจะไปนิพพานอยู่ในนิพพานแล้ว ก็สามารถมาได้ คำว่ามาได้ไม่ใช่มาเกิดหรอก แต่มาปรากฏได้ อันนี้ถ้าหากว่าเราไปอ่านประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ อะไรที่เราอ่านดูแหละ หลวงตามหาบัวท่านเขียนนะ บำเพ็ญธรรมเคร่งครัดชัดเจน เป็นพระอรหันต์ ก็จะมีพระอรหันต์ในการก่อนมาอนุโมทนา ท่านก็มา หรือว่าพระพุทธเจ้าในการก่อนก็จะมาอนุโมทนา นั่นคือไม่สูญแล้วก็มา เพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นศรัทธาอย่างนี้ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนาะ เป็นพระอรหันต์แล้วเนาะ ท่าน มรณะละสังขารไป โอ้ ท่านไปนิพพานแล้ว เราระลึกถึงท่าน เราทำความดีให้เพียงพอ มีบุญเพียงพอ ท่านก็จะมาปรากฏได้ เป็น ท้ายที่สุดในการแสดงธรรมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย กุศลผลบุญทั้งหลายที่ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ได้ประกอบกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแล้วนั้น จงรวมกันมาเป็นตบะเดชะอานุภาพอันยิ่งใหญ่ จงบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดไป ตั้งใจจะอุทิศกุศลผลบุญถึงบุคคลใด ก็ให้สำเร็จตามเจตนาจงทุกประการ บทไหนที่แสดงมาพอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ ลำดับต่อไปเจ้าภาพจะถวายไทยธรรม
องสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อืมสวย วัดถ้ำ ธรรมวารี โอ้กำลังสร้าง สาธุ น้ำเยอะ
กัสสะปิวิสุทธาสีรติทิโน นะโม มาตยรัตตสารัตนัตย สสะทุกังนาโมมากติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสติ